สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอยู่กับช่องลำยองสตอรี่นะคะ วันนี้ลำยองมีโอกาสมาเที่ยวทะเลค่ะ ก็ไม่พลาดที่จะมานำเสนอของใช้ดีบอกต่อกัน วันนี้จะมานำเสนอที่นอนเป่าลม หรือจะเรียกว่าโซฟาลมก็ได้นะคะลำยองเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไปทะเลบ่อยมากๆ เห็นชาวต่างชาติใช้นะคะโซฟาลมแบบนี้ก็เลยอยากใช้บ้างนะพอเปิดดูจากที่ ลาซาด้า ค่ะ ราคาไม่แพงเลย ราคาเพียงแค่ 145 บาทค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะ การเติมลมก็เติมลมจากธรรมชาติได้เลย เปิดปากโซฟาลมโบกไปโบกมา พอลมเข้าเยอะๆนะคะ ก็ปิดปากโซฟาค่ะ เท่านี้ก็นั่งได้เลยค่ะ ใช้ดีสะดวกต่อการพกพา มีกระเป๋าใส่สะพายง่ายมาก ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจอยากจะซื้อโซฟาลมแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยองสตอรี่ ยังไงลำยองฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ